สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีใส่สูตรโกงในเกมของเครื่อง PlayStation หนึ่ง ที่เล่นผ่านเครื่องเกม Retro แบบพกพา จะมีขั้นตอนการทำยังไงมารับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นผมขออธิบายก่อนสักเล็กน้อย Emulator ของ PlayStation หนึ่ง ที่เครื่องเกม Retro Handheld เหล่านี้นิยมใช้งานกันก็จะมีอยู่ สอง ตัวนะครับ หนึ่ง คือ RetroArch และ สอง คือ DuckStation โดยหากเครื่องเกม Retro ของเพื่อนๆ เป็นระบบ Linux ไม่ว่าจะเป็น Stock โอ เอส หรือว่า Custom Firmware ตัวไหนก็ตาม โดยปกติแล้วตัว Emulator ที่เขาใช้ก็จะเป็น RetroArch นะครับ งั้นผมขอเริ่มจากการใส่สูตรของเครื่องเกม PlayStation หนึ่ง ที่เล่นผ่าน RetroArch ก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็เปิดเกมที่ต้องการเล่นขึ้นมา ในคลิปนี้ผมจะสาธิตเป็นเกมนี้แล้วกันนะครับ Chocobo Racing หลังจากเข้าเกมเรียบร้อยแล้ว ให้เราเรียกเมนูลัดของ RetroArch ขึ้นมาครับ ส่วนวิธีเรียกอันนี้ก็แล้วแต่ Custom Firmware ของเพื่อนๆที่ใช้งานอยู่เลย ว่าเขากำหนดค่าไว้ที่ปุ่มไหน บางรุ่นอาจจะกดแค่ปุ่มเมนู บางรุ่นอาจจะมีคีย์ลัดนะครับ อย่างเครื่องที่ผมนำมาสาธิตในคลิปนี้ เป็น Tirmui Brick Hammer ที่ผมลง Custom Firmware Nuri เอาไว้ เมนูลัดเนี่ยจะกดได้ด้วยการกดปุ่มที่เป็นโลโก้ Tirmui กับปุ่ม B พร้อมกันนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆไปศึกษาดูว่าเครื่องเกมที่เพื่อนๆใช้งานอยู่ เข้าหน้าจอ Quick Menu ของ RetroArch ยังไง หลังจากเข้ามาได้แล้ว ให้เลื่อนไปที่เมนู Cheat นะครับ แล้วไปที่เมนู Load Cheat File Replace ในนี้จะมีสูตรอยู่เต็มไปหมดเลย แต่ถ้าเปิดเข้ามาแล้วไม่มีให้กด Back ออกมาก่อนนะครับ กลับมาที่หน้า main menu เราไปที่เมนู Online Update แต่สังเกตว่าตอนนี้เครื่องของผมยังไม่มีเมนูที่ว่า ให้เพื่อนๆไปที่เมนู Setting นะครับ แล้ว User Interface ไปที่ตัวเลือกเมนู Item Visibility เราจะเห็นเมนู Show Online Updater อยู่ ซึ่งมัน Off อยู่นะครับ ก็แตะให้เป็น On แบบนี้ แล้วถอยหลังกลับมาที่หน้า main menu เมนู Online Update จะปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับ กดเข้าไป จากนั้นกด Update Cheat นะครับ เครื่องต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ อย่าลืมเปิด Wi-Fi ล่ะ พออัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่เมนูเชส พอเราเข้ามาดูมันก็จะมีสูตรขึ้นแบบนี้นะครับ ในคลิปนี้ผมพูดถึงการใส่สูตรบนเครื่องเกม Station หนึ่งก็จริง แต่ถ้าเพื่อนๆเล่นเกมอื่น อย่าง Game Boy Famicom หรืออะไรก็ตามที่ใช้ RetroArch ในการเล่น ก็สามารถทำวิธีเดียวกันนี้ได้เลยนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะพูดถึง PlayStation หนึ่ง เป็นหลัก เราเลื่อนลงมาเราจะเห็นว่ามีโฟลเดอร์ชื่อ Sony PlayStation อยู่นะครับ กดเข้าไป ในนี้จะมีรายชื่อเกมแสดงขึ้นมาเต็มไปหมดเลย ในคลิปนี้ผมเล่นเกม Chocobo Racing ผมก็จะหาสูตรเกม Chocobo นะครับ มันจะเรียงตามตัวอักษรนะ โอเค ผมเจอแล้ว ก็กดเข้าไป พอเราเลื่อนลงมา มันจะมีสูตรปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะครับ ในกรณีนี้ผมต้องการเปิดสูตรปลดล็อกตัวละครและสนามแข่ง ผมจะใช้สูตรนี้นะครับ ก็กดขวาหนึ่งที จาก off เนี่ยมันจะกลายเป็น on จากนั้นกดปุ่ม apply change แบบนี้ แล้วถอยหลังกลับเข้าไปดูในเกมได้เลยครับ นี่ มีบาฮามุตที่เป็นตัวละครลับปรากฏขึ้นมาแล้ว รวมถึงสควอด้วย ก็คือสูตรติดแล้วนะครับ พอมาดูสนามแข่ง เห็นไหมสนามแข่งลับก็ถูกปลดล็อกแล้วเช่นกัน การเปิดสูตรก็แค่นี้เลยครับ ในกรณีที่เครื่องของเพื่อนๆเป็นระบบปฏิบัติการ Android ก็ทำเหมือนกันทุกประการนะครับ เรียก Quick Menu ขึ้นมา ไปที่เมนู Cheat โหลด Cheat File Replace ไปที่โฟลเดอร์ Sony PlayStation ทุกอย่างเหมือนกันหมดครับ Apply Change อ่ะ สูตรติดแล้ว แต่สำหรับการเล่น PlayStation หนึ่ง บน Android หลายคนก็จะใช้แอปที่มีชื่อว่า DuckStation แอปเป็ดเหลืองเนี่ยครับ สำหรับแอปนี้ การใส่สูตรจะมีความแตกต่างออกไปเล็กน้อย อ่ะ เดี๋ยวผมลองบูตเกมขึ้นมา การเปิดสูตรบน DuckStation ให้เราปัดจอจากขอบด้านซ้ายนะครับ หรือกดปุ่ม Back ก็ได้ เพื่อเรียกเมนูของแอปขึ้นมา จากนั้นไปที่เมนู Patch Code ในการใช้งานครั้งแรก ให้เราแตะเปิดเมนู Enable Code ด้วยนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วเลื่อนลงมา จะมีรายชื่อสูตรทั้งหมดที่มีอยู่ ผมจะเปิดสูตร Enable all character and track ก็คือปลดล็อกตัวละครนั่นแหละ พอเปิดแบบนี้แล้วก็ปิดเมนูนี้เข้าไปได้เลย เห็นไหม สูตรก็ใช้งานได้เหมือนกัน ทีนี้มันมีคำถามว่า ถ้าเกิดสูตรที่เราต้องการใช้อ่ะ มันยังไม่มีในนี้ เราจะต้องทำยังไง ผมก็จะมาสอนด้วยเลยละกัน จริงๆ ไฟล์สูตรเนี่ย มันก็คือไฟล์ text ธรรมดาเลยนะครับ นี่จริงๆ ไฟล์สูตรมันเป็นไฟล์แบบนี้ ถ้าเราเปิดขึ้นมา เราสามารถใช้ Notepad หรือโปรแกรมอะไรก็ตามที่สามารถสร้างไฟล์ text ได้เนี่ย สร้างขึ้นมาได้เลยนะครับ บรรทัดแรกคือจำนวนสูตร จะเห็นว่าในคลิปนี้เขียนว่า เชเท่ากับ สิบแปด ที่เห็นเลข สิบเจ็ด เพราะว่าสูตรแรกจะเริ่มต้นที่ศูนย์นะครับ ทีนี้เวลาเราเพิ่มสูตรเราก็แค่พิมพ์สูตรเพิ่มเข้าไปได้เลยครับ เนี่ยตาม format ที่เราเห็นด้านบนนี้เลยแหละ พอเราสร้างไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราตั้งชื่อไฟล์โดยพิมพ์ตัวอักษรให้เหมือนกับชื่อไฟล์เกมทุกประการนะครับ จากนั้นทำการเซฟ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ไฟล์ที่สร้างจากโปรแกรมแก้ไขข้อความมันจะเป็น dot txt ให้เราลบ dot txt ทิ้งนะครับ แล้วพิมพ์ลงไปว่า dot cht แทน cht ก็คือย่อมาจาก change นั่นแหละ เสร็จแล้วกดยืนยันไปนะครับ พอเราได้ไฟล์สูตรเกมมาแบบนี้แล้ว ถ้าเป็น RetroArch ก็ให้เอาไปวางไว้ที่โฟลเดอร์ RetroArch นะครับ จะอยู่ในหน่วยความจำของเครื่องอะแหละ แล้วก็โฟลเดอร์ Cheat ในนี้จะมีเครื่องเกมอยู่ ถ้าสูตรของเราเป็นของเครื่อง PlayStation หนึ่ง ก็เอามาไว้ในโฟลเดอร์ Sony PlayStation เอามาวางไว้ในนี้ได้เลย แต่ในกรณีที่เพื่อนๆเล่นผ่าน DuckStation ใช่ไหม ก็ให้เราเปิดเมนูขึ้นมาแบบนี้ ทำเหมือนเดิมไปที่ Patch Code และให้เราเลือก Import Code นะครับ แตะไปที่ File แบบนี้ แล้วก็เลือกไปที่ ไฟล์ .cst ที่เมื่อกี้เราสร้างขึ้นมาได้เลย เนี่ย Import Successful แล้ว จากนั้นสูตรก็จะปรากฏขึ้นมาแบบนี้เลย คิดว่าเพื่อนๆน่าจะใส่สูตรเพื่อโกงเกมของ PlayStation หนึ่ง กันเป็นแล้วนะ คิดว่าอธิบายค่อนข้างละเอียดแล้ว หวังว่าจะทำตามกันได้ ส่วนสูตรหามาจากไหน ก็ใน Google มีเยอะแยะครับ ถ้าใช้ Google ไม่เป็น อันนี้ผมก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วล่ะ Enjoy Gaming นะ ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องของผมไว้ด้วยล่ะ คลิปนี้ก็ไปละ สวัสดีครับ